สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะของงวดประจำวันที่ สิบห้า นะครับผม สำหรับวันที่ สิบห้า นะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ หนึ่ง นะครับผม วิ่งรูด หก กับ สาม นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก สำหรับ แปด เก้า น่าจะเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม และก็ ห้า หนึ่ง เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม และก็ หนึ่ง สาม หก เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม มา ห้าหนึ่ง นะครับผม ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม สำหรับ หกสาม นะครับผม มานะครับผม หนึ่งหกสาม แตกนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สิบแปด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี แปด สี่ หก เจ็ด ห้า หนึ่ง แอดมินจะให้อยู่ที่ แปด วิ่งรูด ห้า และก็ หก แปด จะมี แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ และก็ แปด เจ็ด ห้ามีห้าสองนะครับผม ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ห้าแปด สำหรับหกนะครับผม มีหกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด และก็หกเก้านะครับผม สำหรับเบิ้ลนะผมมีแปดแปด ห้าห้า และก็หกหก สำหรับสามตัวแอดมินจะจับในตารางนะครับผม เจ็ดสี่หนึ่งนะครับผม กลับได้หกประตูนะครับผม ห้าหกเจ็ด แปดห้าสาม ศูนย์ห้าเจ็ด สี่หกเก้า และก็หนึ่ง หนึ่งแปดสอง แล้วก็ห้าแปดหกนะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม หวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ แปด นะครับผมวิ่งรูด ห้า กับ หก สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะมี แปดสาม แปดสี่ แปดสอง ห้ามี ห้าสาม นะครับผม ห้าสี่ และก็ ห้าเจ็ด หกมี หกสี่ หกห้า หกเจ็ด เบิ้ล แปดแปด หกหก สำหรับสามตัวนะครับผม เจ็ดสี่หนึ่ง นะครับผมชุดวินนะครับผมกลับได้ หก ประตูนะครับผม ห้าหกเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด สี่หกเก้า และก็ ห้าแปดหก เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ